สดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 14 ธันวาคม กับการจับรางวัลกิจกรรมต้อนรับปีใหม่ 2024 ครับผม วันนี้ของรางวัลเป็นอะไรครับพี่หนึ่ง
ของรางวัลวันนี้นะครับก็จะเป็น Tote Bag จาก PIGER WORKS นะครับ ตัวแรกจะเป็นวาบาสนะครับผ้าวาบาสตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวผ้า canvas olive green ครับผม
โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับรางวัลก็จะสามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้เป็นตัวไหนนะครับผม โอเคครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยไหมครับ วันนี้ใครจับดี
เริ่ม เดี๋ยวพี่จับไหมวันนี้พี่จับโอเค
โอเคได้นะโอเค
ได้ครับผม
ขออนุญาตกวนให้ครับ
มีหมุนครับมีหมุน ลุ้นไปกันกับเพื่อนๆเลยนะครับผม
โอเค กวนๆหน่อยครับ
กวนนะครับผมจะกวนๆอีกทีนึงนะครับผม
เลย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ